ไม่เคยเห็น
แต่เล่นมาก็คือสองครั้ง
อืม
สองวันที่ไม่เคยเห็น
อืม เพิ่มเลือดเรื่อยๆเฮเลนก็จะเป็นแบบแนวแบบขี่นั่นน่ะ แล้วก็เพิ่มเลือดเรื่อยๆเหมือนเปน่า แต่เฮเลนก็คือเพิ่มเลือดเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นแบบแนวเคลื่อนไหวเร็วกว่า มันจะว่ายน้ำอะไรเงี้ย
น้องชอบดอเรีย
เออดอเรีย
อยากลองหัดเล่นดอเรีย
เออลิลี่เล่นบ่อยมาก ให้นานจัง
นี่อยากเล่นอารัมให้เลยอ่ะเพิ่งได้ skin มาไงแล้วอยากได้
อารัมก็เก่งอืมอารัมก็เก่งดีดีเล่นซับ
น้องอ่ะน้องก็ติดเล่นอารัมถ้ารับซับที่เก่งที่สุดของน้องคืออารัม
อืม
เล่นอารัมทีไรเพื่อนชนะตลอดเลย
ยินดีต้อนรับสู่
ดี
อาร์ โอ วี
อึดมาก
อุ่นเครื่องกันหน่อย
นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ
เอ้าออนแดนนี่มอนเตอร์ป่าเฉย
ทำไมไม่แตะเนี่ย
เออ นั่นแหละมันบอกแล้วว่าแทนที่มอนเตอร์ป่า
เตรียมพร้อมได้ เอาดินปืนมาอีกเยอะ
อุ้ย
เอ้าป่วย
อยู่ตรงกลางกันหมดเลยไปมาเรามาเก็บตรงนี้ เก็บเวลก่อน อุ้ย
เราต้องหนีให้มันเหลือคู่สุดท้ายก่อนไหม
ๆลมไม่เสีย รีบไป
เพิ่มเลือดรัวๆเลย
อาวุธจะต้องอยู่ต่อไปหลังจากผู้สร้างมันจากไปแล้วเหมือนพ่อลูกกันนั่นแหละ
อุ้ย
ว้ายใกล้ๆแล้วใกล้แล้ว ต้องมารอ
มันลงมาตั้งเจ็ดคนวะ
ยิงยิงยิง อยากกินผลไม้อะไรมาแล้ว
อาวุธจะต้องอยู่ต่อไป
เต็มเลยอ่ะ
เต็มเลยไม่รู้กลุ่ม
หลังจาก
ให้มันฆ่ากันเอง
ใครมั้ง
มันจากไปแล้วเหมือนพ่อลูกกันนั่นแหละ
นี่ให้มันฆ่ากันเอง
Ace. Enemy double kill.
มันจะเกิดหรือเปล่า
Shut down.
พอไม่ได้ดื่มแล้วไม่มีแรงเลย เตรียมพร้อมได้
An enemy has been defeated.
อุ้ยหนีไปหนีไปเลยหนีไปเลยหนีไปเลยหนีไปใกล้เลยหนีไปใกล้เลย
Double kill.
อึ
Defeat.
<laughs> ทำอะไรไม่ได้เลย
ทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
เพิ่มเลย
อุ้ยน้องข้ามสองอยู่ทำไมโรเลนข้ามไม่ได้เลยอ่ะ
ฮ่าฮ่าเดี๋ยวข้าจะซ่อมเจ้าเอง
ฮะฆ่าได้นะเมื่อกี้จริงเหรอ
ไม่ไม่น้องมัน
<laughs>
เปิดที่อะไรดี ไม่ต้องสีต้องสีต้องซื้อ
หอกของข้าจะนำมา
ตัวนี้ดีกว่าตัวนี้ดีกว่า อ่ะไป
ไปเธอเล่นเป็นเหรอกดกด
ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่
<coughs> น้องซุ่มอ่ะ
ดูโล่ได้เลย
<coughs>
เคยหัดเล่นอยู่เนี่ยโลสอง
อืม ดีดีดีนั่นแหละหัดเล่นพี่ก็เล่นซานิสครั้งแรก
แล้วก็
ยอกยอมมาเล่น
แล้วก็ชอบชอบเล่นตัวนี้อยู่เมื่อก่อน
อืม
รู้สึกว่ามันแรง
แรงแรงตอนนี้ก็ยังแรง
แรง
แรงจริงที่สุด
ในโลก
ยินดีต้อนรับสู่อาร์
ในบ้านเนี่ยเหรอ
โอ วี
ไม่มีใครหยุดข้าได้
แต่ลืมแล้วว่า skill หนึ่งคืออะไรนะ
แยกส่วนไปซะ
skill หนึ่งก็ เหมือนไวโอเลยแต่ว่าไม่ไม่ได้กิ้ง
skill skill สองอะ
skill สองก็รอยิง
ระดมพล
มันไม่ใช่ ulti ก็คือ warp ให้มันกลับมาใช่ไหมก็เอา skill สองดักแล้วก็ warp ไปใส่
เอาใหม่ได้ไหม
ตุย กำ เล่าใหม่จะไม่เหมือนเดิมมันเนี่ย มา นี่ซ่อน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 
ความถูกต้องเท่านั้นจะนำมาซึ่งชัยชนะ
อยู่ในพงหญ้ามันจะมีซ่อนซ่อน
First blood.
First blood น้องเคยลงปุ๊บตายปั๊บเลย
เนี่ย
นี่ปั๊บฟ้า
ไม่ใช่มีใครรอดนะ
เกศัตรูให้ดี
แล้วทำไมมันขึ้นอย่างเงี้ยดวงดาว
ก็เคยได้ก็คือเก็บเก็บไอไออ่างเปานี้สี่ครั้งได้ ulti ครั้งหนึ่ง ใช่ไหมหมายถึง ulti ใช่ไหม
ๆตามข้ามาเลย
เฮ้ยทำไมไม่มีใครเลยวะ
อยู่ตรงกลาง
โหนัวมาก
มังกรจู่โจม
An enemy has been defeated.
แยกส่วนไปซะ
Ace. Double kill.
ไปไหน
ไปไหน
อยู่ไหนวะ เอาซานิสมาเล่นทำไมชนะวะ
โอ้ต้องเล่นต้องเล่นอันนี้
เออได้ได้เก่ง
ต้องเล่นอันนี้ใช่ไหมถึงจะชนะโอเคได้เลยอ้าวได้น้องหมดเลย
เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนไล่ฟันอยู่คนเดียวนะ
นี่ triple kill นี่ ขอบคุณนะชิ้นส่วนรวมสองร้อยไปเลย ไปเลยไปเลย นี่เล่นอันนี้ดีกว่า จบเร็วด้วยไม่เสียเวลา
ไม่ได้เดี๋ยวมันต้องแรงด้วยเราอ่ะ
อ๋อได้ก็จริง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 เนี่ยอันนี้อันนี้เสร็จละแล้วต้องได้ที่หนึ่งอะแล้วก็ไปเลย
ไม่ได้เดี๋ยวมันไม่ขึ้น ที่หนึ่งอีกแล้ว
งั้นมันก็สนุกดีนะเล่นคนเดียวเพลินๆตอนเล่นคนเดียวนี่ก็
<laughs> ใช่ใช่ ระหว่างคลี่อะไรอย่างงี้
เราจับคู่แล้วจับคู่ เหมือนแบบเฮ้ยเหลือเวลา เหลือเวลาอีกประมาณแบบจะหมดพักอ่ะ
อืมอืม
อีกสิบห้านาทีอะไรเงี้ยก็เล่นอันเนี้ย
อ่ามันกะเวลาได้ใช่
รู้ละเรารู้ละ
ดี
แต่ว่ามันมันมันจะมา
ยินดีต้อนรับสู่อาร์โอ
ต้อนรับสู่อาร์โอ
วี
วี
ยังเป็นตัวที่กระโดดไม่ได้อยู่เลยไอ้ ซานิส ห้องเลสเนี่ย ห้องมิว
Executed.
เอ้า
สังเกตศัตรูให้ดี
อ๋อ cooldown teleport มันแต่ละห้องไม่เหมือนกัน
Executed.
ข้าจะไม่ถอยกลับแม้จะต้องลุยฝ่าความตาย ตามข้ามาเลย
หายไปกันหมด
นั่นแหละสิไอทีอย่างงี้ก็หาไม่เจอเลยทีจะเจอก็เจอเลย ไอซ่อนอยู่ซ่อนอยู่
ก็อยู่ตรงไหน
นี่ไงฟันอยู่นี่
ระดมพลัง
เฮ้ยมันมามันมา ไปเลยไหมไปเลยไหม
เสี่ยงจริงๆเลย เฮ้ย
First blood.
เกตศัตรูให้ดีๆวนไปซะ
อ้าวใครมันดูดวะเมื่อกี้น้องเหรอ โอ้ยมันเอาไอ้นี่มา ตายว่ะ
You have been defeated.
ไปเราลงแรงกัน
รู้เลยว่าจังหวะเมื่อกี้ตายแน่
มันไม่มีอันนี้ไง